สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันนี้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ อยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุลกับอัปเดตสถานการณ์โลก ค่ำคืนนี้เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันนั้นชื่อเรื่องว่าโลกเผชิญสงครามสะสมอาวุธ ระหว่างสหรัฐ รัสเซียแล้วก็จีนครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อในส่วนของสนธิสัญญาเกี่ยวกับการสะสมอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าการพัฒนานิวเคลียร์อย่าง New START นั้นเนี่ยนะครับ มันได้ใกล้ที่จะสิ้นสุดลงนะครับ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าฝั่งของสหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น ไม่มีท่าทีว่าจะดำเนินการในการสนใจที่จะต่อสนธิสัญญาฉบับนี้กันออกไป ซึ่งนักวิเคราะห์เขามองนะครับว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้มันอาจจะนำพาไปสู่การเผชิญกับสงคราม การสะสมอาวุธ ระหว่างสามมหาอำนาจ อย่างสหรัฐรัสเซียแล้วก็จีน ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้นก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เรื่องของสนธิสัญญา New START เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนั้นก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านดมิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซีย ได้ออกมากล่าวนะครับว่าข้อริเริ่มของรัสเซียเกี่ยวกับสนธิสัญญา New START ยังคงอยู่บนโต๊ะเจรจา แต่จนถึงขณะนี้รัสเซียยังไม่ได้รับการตอบสนองใดๆ จากสหรัฐอเมริกา ดมิทรี เปสคอฟบอกว่าอย่างที่คุณทราบ ข้อริเริ่มฝ่ายรัสเซีย ซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้เสนอไปยังอยู่คงบนยังคงอยู่บนโต๊ะ แต่เรายังไม่ได้รับคำตอบจากฝ่ายอเมริกันต่อข้อริเริ่มนี้ เขาระบุว่าเวลาสำหรับการตัดสินใจเกี่ยวกับสนธิสัญญานี้กำลังหมดลง และในไม่อีกกี่วันข้างหน้า โลกอาจเผชิญกับสถานการณ์ที่อันตรายมากกว่าที่เคยเป็นมา เรามองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องเลวร้ายอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของโลก และความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์สำหรับวันที่เหลืออยู่ ข้อเสนอของเรายังคงอยู่ในวาระ สำหรับสนธิสัญญา New START ระหว่างสหรัฐและรัสเซียจะหมดอายุในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ โดยก่อนหน้านี้ปูตินได้ประกาศว่ารัสเซียพร้อมที่จะปฏิบัติตามข้อจำกัดของ New START ออกไป อีกหนึ่งปีหลังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ เขาอธิบายนะครับว่าการดำเนินการเพื่อปฏิบัติตามข้อจำกัดของสนธิสัญญาจะมีผลก็ต่อเมื่อ สหรัฐดำเนินการตอบสนองในลักษณะเดียวกัน สื่อหลายสำนักรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐเรียกข้อเสนอ New START ของปูตินว่าเป็นแนวคิดที่ดี ดมิทรี เปสคอฟได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าจีนเองก็คัดค้านการถูกรวมเข้าไปในสนธิสัญญาใดๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตว่าด้วยเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ เช่นเดียวกับกรณีของสนธิสัญญา New START ระหว่างรัสเซียและก็สหรัฐ โดยดมิทรี เปสคอฟบอกว่า อย่างที่คุณทราบเพื่อนชาวจีนของเราเขาคัดค้านเรื่องนี้เมื่อถูกถามว่าจีนอาจถูกรวมมาอยู่ในสนธิสัญญาเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ในอนาคตหรือไม่ เขาบอกว่าศักยภาพนิวเคลียร์ของจีนไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับศักยภาพของรัสเซียหรือว่าสหรัฐ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่สหรัฐและรัสเซียซึ่งทั้งสองประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดของโลกจะอยู่ใน ในสิ่งที่ปราศจากเอกสารพื้นฐานที่จำกัดและควบคุมคลังอาวุธเหล่านี้ เมื่อหารือถึงเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ในอนาคตมันอาจมองข้ามศักยภาพของพันธมิตรสหรัฐได้แก่อังกฤษและก็ฝรั่งเศส South China Morning Post ก็รายงานนะครับว่าประเทศจีนก็ได้เร่งให้สหรัฐตอบรับในเชิงบวกต่อข้อเสนอของรัสเซีย ในการที่จะรักษาขีดจำกัดจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ ก่อนหน้าการล่มสลายของข้อตกลงสำคัญระหว่างสหรัฐรัสเซียเพื่อควบคุมการสะสมอาวุธนิวเคลียร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ รัฐบาลจีนยังได้กล่าวย้ำถึงการปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการเจรจาลดอาวุธนิวเคลียร์แบบสามฝ่าย กับรัฐบาลสหรัฐและรัสเซีย แม้ว่าจะมีการเรียกร้องให้มีการเจรจาดังกล่าวซ้ำหลายรอบจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยจีนได้ยกเหตุผลเรื่องความแตกต่างของขนาดคลังแสงนิวเคลียร์ที่เหลื่อมล้ำกันอย่างมากเป็นเหตุผลในการปฏิเสธครั้งนี้ หากไม่มีการเคลื่อนไหวในนาทีสุดท้าย โลกจะเป็นครั้งแรกในรอบ กว่า สิบ ปีที่ปราศจากสนธิสัญญา ที่จำกัดการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ โดยสหรัฐและก็รัสเซีย ซึ่งทั้งสองประเทศก็ถือครองอาวุธนิวเคลียร์รวมกันราวร้อยละเก้าสิบของอาวุธนิวเคลียร์ทั่วโลก การสิ้นสุดของสนธิสัญญาลดอาวุธ ทางยุทธศาสตร์ฉบับใหม่หรือว่า New Strategic Arms Reduction Treaty เนี่ยนะครับหรือว่า New START จะถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการยุติการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ทวิภาคีที่มีมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี โดยเหล่านักวิเคราะห์เนี่ยเตือนว่าการสิ้นสุดของสนธิสัญญาอาจนำไปสู่วงโคจรเลวร้าย แล้วก็การแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์แบบสามทาง ซึ่งครอบคลุมทั้งสหรัฐรัสเซียแล้วก็จีน ในขณะที่หลินเจี้ยน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็บอกแล้วครับว่า จีนได้รับทราบถึงข้อเสนอแนะที่สร้างสรรค์ซึ่งทำขึ้นก่อนหน้านี้โดยรัสเซีย เกี่ยวกับการจัดเตรียมลำดับ ของสนธิสัญญา New Strategic หรือว่าที่เรียกกันสั้นๆว่า New Start นะครับระหว่างสหรัฐ และก็ตอบรับในเชิงบวกเพื่อรักษาเสถียรภาพ ทางยุทธศาสตร์ของโลกอย่างแท้จริง ก็คาดหวังแบบนั้นว่าสหรัฐเนี่ยจะตอบรับมัน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน ยังพูดถึงจุดยืนของจีนนะครับต่อการเจรจาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์สามฝ่าย ก็บอกว่าจุดยืนของจีนต่อการเจรจาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์สามฝ่ายระหว่างจีนสหรัฐและรัสเซียนั้นชัดเจน กองกำลังนิวเคลียร์ของจีนและสหรัฐไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย และมันไม่ยุติธรรมและไม่สมเหตุสมผลที่จะขอให้จีนเข้าร่วมการเจรจาลดอาวุธนิวเคลียร์ในระยะนี้ สำหรับสนธิสัญญา New Start ซึ่งลงนามในปี สองพันสิบ ได้กำหนดเพดานให้สหรัฐและก็รัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ที่ติดตั้งพร้อมใช้งานได้ไม่เกินประเทศละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หัวรบ แล้วก็จำกัดเครื่องยิงทางยุทธศาสตร์ทั้งที่ติดตั้งและไม่ติดตั้งไว้ที่ แปดร้อย เครื่อง แล้วก็จำกัดขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ไอ ซี บี เอ็ม ขีปนาวุธที่ยิงจากเรือดำน้ำ เอส แอล บี เอ็ม แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิด แบบขนาดใหญ่นะครับขนาดหนักไว้ที่ เจ็ดร้อย ลูก อ่า เจ็ดร้อย ลำนะครับ นอกเหนือจากข้อจำกัดทางตัวเลข สนธิสัญญานี้ยังโดดเด่นในเรื่องของ ระบบความโปร่งใส แล้วก็การตรวจสอบที่กว้างขวาง โดยตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นช่วงที่มีการตรวจสอบถูกระงับลง สนธิสัญญาฉบับนี้ได้ช่วยให้เกิดการตรวจสอบหน้างานจริงถึง สามร้อยยี่สิบแปด ครั้ง การแจ้งเตือนจำนวน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง รวมถึงการประชุมทวิภาคีและก็การแลกเปลี่ยนข้อมูลอีกหลายสิบครั้งด้วยกัน เมื่อเดือนมกราคม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ส่งสัญญาณว่าเขาจะปล่อยให้สนธิสัญญาหมดอายุ โดยเขายังไม่มีการตอบรับอย่างเป็นทางการต่อข้อเสนอของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ที่ทำไว้เมื่อเดือนกันยายน สำหรับการขยายเวลาข้อจำกัดทางตัวเลขออกไปแบบไม่เป็นทางการเป็นเวลาหนึ่งปี โดยทรัมป์ก็กล่าวกับหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ในเวลานั้นว่า ถ้ามันจะหมดอายุก็ให้มันหมดไป เราแค่จะทำข้อตกลงที่ดีกว่าเดิม ทางด้านเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบด้านการควบคุมอาวุธของรัสเซียก็กล่าวนะครับว่ารัฐบาลรัสเซีย พร้อม สำหรับความเป็นจริงของโลกใหม่ที่ไม่มีข้อจำกัดในการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งสิ่งที่ มีการพูดกันออกมานี้ก็มาจากปากของเซอร์เกย์เรียฟคอฟรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซีย โดยเซอร์เกย์เรียบคอฟนั้นยังบอกนะครับว่า เราได้ดำเนินการทุกอย่างที่จำเป็นเสร็จสิ้นในเวลาที่เหมาะสม และพวกเขามีเวลาเหลือเฟือที่จะพิจารณาเรื่องนี้ การขาดการตอบสนองก็คือการตอบสนองอย่างหนึ่ง ในขณะที่ เซอร์เกย์เรียฟคอฟนั้น ก็เดินทางไปที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับ เพื่อพบกับคู่เจรจาอย่างหลิวปินผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ให้คำมั่นว่าจะรักษาอำนาจและความมีประสิทธิภาพของสนธิสัญญาและกลไกควบคุมอาวุธระหว่างประเทศ และก็จะเกื้อกูลต่อการรักษาเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ของโลก ตามแถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศของจีน ภายใต้เงื่อนไขของสนธิสัญญา New START จะไม่สามารถขยายเวลาออกไปได้อีก โดยเคยได้รับการต่ออายุมาแล้วหนึ่งครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐในขณะนั้นตกลงที่จะขยายเวลาออกไปอีกห้าปี เจ้าถงนักวิชาการอาวุโสของ Carnegie Endowment for International Peace เนี่ยนะครับบอกว่า New START มีแนวโน้มที่จะหมดอายุลง เว้นแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายในนาทีสุดท้ายโดยสหรัฐ โดยทางด้านเจ้าถง วิเคราะห์เนี่ยครับบอกว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยมองเห็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาทางเลือกในการเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ที่ติดตั้งใช้งาน ซึ่งได้รับแรงผลักดันมาจากความกังวลเกี่ยวกับการเสริมสร้างแสนยานุภาพทางนิวเคลียร์ของจีนนั่นแหละ เขากล่าวว่าในทางตรงกันข้ามรัสเซียก็เริ่มกลายเป็นความกังวลที่น้อยลงสำหรับสหรัฐ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากทรัพยากรที่จำกัดของรัสเซียในการขยายคลังแสงนิวเคลียร์ ทั้งนี้ มีการรายงานกันว่าจีนถือครองหัวรบนิวเคลียร์อย่างน้อย หกร้อย หัวรบ และคลังแสงดังกล่าวกำลังเติบโตเร็วกว่ากว่าประเทศอื่นๆ ในอัตราหัวรบเพิ่มเติมประมาณ หนึ่งร้อย หัวรบต่อปี นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา ตามการรายงานเมื่อเดือนมิถุนายนโดยสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศสต็อกโฮล์มหรือว่าซีปรีเนี่ยนะครับ ข้อเสนอแนะของจีนสำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ห้า ปีฉบับที่ สิบห้า ก็คือระหว่างปีนี้ก็คือ สองพันยี่สิบหก เนี่ยไปถึงปี สองพันสามสิบ ได้คำมั่นที่จะเสริมสร้างการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าจีนจะยังคงขยายและก็ปรับปรุง กองกำลังนิวเคลียร์ให้ทันสมัยต่อไป เพื่อลดช่องว่างกับสหรัฐและก็รัสเซีย โดยรายละเอียดเพิ่มเติมอาจถูกเปิดเผยเมื่อจีนผ่านแผน ห้า ปีฉบับสมบูรณ์ในเดือนมีนาคม ตามการประมาณการของสถาบันซีปรีสหรัฐนั้นรักษาหัวรบนิวเคลียร์ไว้ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย หัวรบในคลังแสงทางทหาร ติดตั้งใช้งาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หัวรบและสำรองอีก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หัวรบ ในขณะที่รัสเซียมีประมาณ สี่พันสามร้อยเก้า หัวรบ ติดตั้งใช้งาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด หัวรบ และก็สำรองอีก สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หัวรบ เจ้าถงนั้นเนี่ยครับระบุว่า New START สิ้นสุดลง สหรัฐก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้นในการเพิ่มหัวรบนิวเคลียร์ในกองกำลังขีปนาวุธที่มีอยู่ ในขณะเดียวกันนั้นรัสเซียอาจเดินหน้าพัฒนาระบบส่งกำลังนิวเคลียร์รูปแบบใหม่ เช่นขีปนาวุธร่อนพลังงานนิวเคลียร์ และก็ตอร์ปิโดระยะไกล พลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นขีดความสามารถทางนิวเคลียร์ที่ เรียกว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่ง รวมถึงสร้างความเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อมโลกอย่างที่ไม่เคยปรากฏกันมาก่อน ความลังเลอย่างต่อเนื่องของจีนในการให้ความโปร่งใสเกี่ยวกับการขยายอาวุธนิวเคลียร์ที่กำลังดำเนินอยู่ ท้ายที่สุดจะผลักดันให้สหรัฐตอบโต้ในรูปแบบที่จีนอาจตีความว่าเป็นภัยคุกคามเพิ่มเติมด้วย ในขณะที่มัลคอมเดวิดนักวิเคราะห์อาวุโสจาก Australian Strategic Policy Institute นะครับ ก็บอกว่าการกลับมาเข้าสู่การแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย อาจทำให้รัฐบาลจีนเร่งและก็ขยายความพยายามในการเพิ่มกองกำลังนิวเคลียร์ ซึ่งจะส่งผลให้รัสเซียและก็สหรัฐนั้นเนี่ย ต้องตอบโต้ด้วย โดยเขาระบุในบทวิเคราะห์บนเว็บไซต์เนี่ยครับของ Australian Strategic Policy Institute เนี่ยนะครับว่าการแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์สามทางจะสร้างความสั่นคลอนในตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อขาดมาตรการติดตามและก็การตรวจสอบ ในขณะที่โจโป ซึ่งเป็นพันเอกพิเศษปลดเกษียณแห่งกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน อธิบายว่าการสิ้นสุดของสนธิสัญญานี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจ และหากสนธิสัญญานี้ถูกละทิ้งไปในที่สุดโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โลกเกิดความปั่นป่วน มันก็จะเพิ่มความไม่แน่นอน จะสร้างความวิตกกังวล แล้วก็ความไม่มีเสถียรภาพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องมีข้อสงสัยใดๆนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันมีโอกาสนะครับในการที่จะทำให้โลกนั้นมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น การควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐรัสเซีย มีวิวัฒนาการมาจากข้อตกลงการเจรจาจำกัดอาวุธทางยุทธศาสตร์ หรือว่า เซา นะครับ Strategic Arm Limitation Talk นะครับในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มาสู่ส่วนที่สัญญา สตาร์ท ดั้งเดิมในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยมี New START ยืนหยัดเป็นเสาหลักสุดท้ายของโครงร่างการทำงานในครั้งนี้ ข้อตกลงควบคุมอาวุธอื่นๆส่วนใหญ่ในยุคสงครามเย็นได้พังทลายลงในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา โดยสนธิสัญญาต่อต้านขีปนาวุธในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็ล่มสลายหลังจากที่สหรัฐถอนตัวในปี สองพันสอง ส่วนสนธิสัญญา จำกัดขีปนาวุธพิสัยกลางและระยะใกล้นะครับ ก็พังลงหลังจากที่การถอนตัวของสหรัฐในปี สองพันสิบเก้า และก็การถอนตัวของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบ สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้คือความเสี่ยงของการแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ที่เพิ่มสูงขึ้น มากกว่าความก้าวหน้าในการลดความเสี่ยง นี่คือสิ่งที่ทางด้าน ส่วนของโจโปนั้นเนี่ยเขาแสดงความเห็น โจโปยังระบุนะครับว่าระบบป้องกันขีปนาวุธ โกลเด้นโดม ที่ทรัมป์กำลังเสนอ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธวิถีโค้ง ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก และก็ขีปนาวุธร่อน ก็กำลังบั่นทอนเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ เช่นเดียวกับแผนการของทรัมป์นะครับที่จะกลับมาทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอีกครั้ง ซึ่งหยุดไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อย่างไรก็ตามครับ เขาได้ให้ความเห็นทิ้งท้ายว่า ตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจีนจะได้รับผลกระทบใดใน จีนจะได้รับจีน ไม่คิดว่าจีนจะได้รับผลกระทบในทางใดทางหนึ่ง นี่คือข้อตกลงทวิภาคีที่เราไม่เคยเป็นส่วนหนึ่ง จีนจะยังคงพัฒนากองกำลังนิวเคลียร์ตามนโยบายที่วางไว้ ซือยิ่นหง ศาสตราจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยเหรินเหมินก็บอกว่าไม่ว่าสนธิสัญญาจะได้รับการต่ออายุหรือไม่ การกระทำนั้นสำคัญกว่าข้อตกลงอย่างเป็นทางการ สหรัฐยังคงเสริมสร้างกองกำลังนิวเคลียร์ ในขณะที่รัสเซียนั้นก็ข่มขู่จะใช้นิวเคลียร์อย่างเปิดเผย ซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของโลกไปแล้ว ไม่ว่าสนธิสัญญาจะมีอยู่หรือไม่ ในแง่หนึ่งมันก็เป็นเพียงเรื่องผิวเผิน นะครับ นั่นคือสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องราว ความเคลื่อนไหว ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเนี่ยกับข้อตกลงนิวเคลียร์อย่าง New START ที่หลายคนนั้นก็กำลังวิตกกังวลนะครับ ว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะนำพาไปสู่สถานการณ์ที่ทำให้ทั้งจีนสหรัฐแล้วก็รัสเซียนั้นเนี่ยต่าง เร่งในการสั่งสมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็คงจะต้องรอติดตาม ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ในวันพรุ่งนี้ ห้า กุมภาพันธ์สหรัฐอเมริกานั้นจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรโดนัลด์ทรัมป์จะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งอาจจะมีการ ตัดสินใจกันในวินาทีสุดท้ายก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาคิดแล้วก็เขากำลังกังวลก็เลยขอหยิบยกเนี่ยมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนั้นได้เห็นนะครับกับเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้น ดังนั้นหากว่าคุณผู้ชมนะครับชอบเรื่องราวข่าวสาร จากต่างประเทศแบบนี้ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีเรื่องราวข่าวสาร จากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้ง เรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศนะครับเป็นการเมืองระหว่างประเทศนะครับหรือว่าจะเป็น เรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้อง กับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ รวมถึงในส่วนของ เรื่องราว ที่ เป็นความรู้นะครับดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์นวัตกรรม ก็มีมาให้คุณผู้ชมนั้น ได้ติดตามกัน ในทุกๆวันนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ กดกระดิ่งกันเอาไว้ ท่านที่เข้ามาแล้วท่านยังสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ เพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง หรือว่าท่านจะสมัครแบบแพ็กเกจสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาท ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนเป็นสมาชิกรายเดือนกันนะครับซึ่งก็จะเป็นรายได้ให้กับช่อง THaUpdate นะครับ หรือบางท่านครับเข้ามาดูแล้วชอบข่าวประเภทไหนชอบข่าวไหนเป็นพิเศษ ท่านก็มอบเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ให้กับข่าวนั้นๆก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน หรือบางท่านครับ จะ โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่ท่านนั้นเนี่ย จะเป็นผู้ที่ร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate นะครับ ดังนั้น ก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ให้การสนับสนุน ในทุกรูปแบบนะครับ ผมฝากไว้อีกอย่างหนึ่งครับ เครื่องดื่มเวล่าริง น้ำว่านหางจระเข้ผสมเนื้อว่านแบบนี้ แบรนด์เวล่าริงนะครับ ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารกันเสีย ใช้วิธีพาสเจอไรส์ใช้ขวดแก้วในการบรรจุนะครับ มีอย.ถูกต้องชัดเจน เป็นสินค้าของผมเองนะครับ เครื่องดื่มเวล่าริง ท่านสามารถที่จะ สั่งซื้อได้ผ่าน ไลน์ นะครับ เป็น ไลน์ แอด แอด นะครับ เวล่าริง V E R A D R I N K เวล่าริงนะครับ เวล่าริง ก็ add ไลน์มา แล้วจะมีรายละเอียดให้กับท่าน มีสรรพคุณมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ อุดหนุนกันได้กล่องหนึ่งมีหกขวดนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นขวดแก้วผมจัดส่งให้กับท่าน ขายผ่านออนไลน์อย่างเดียวนะครับ จัดส่งให้ท่านถึงบ้าน ไม่คิดค่าส่งนะครับ บางคนกลัวว่าเดี๋ยวเป็นขวดแก้วเอ๊ะมันหนัก แล้วค่าส่งจะแพง ผมไม่คิดค่าส่งเพิ่มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้ามันเกิดแตก มันเกิดหัก มันเกิดชำรุด ผมก็เคลมให้นะครับ เปลี่ยนสินค้าให้ วันนี้ก็คงจะต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวัน แล้วก็ในทุกๆข่าวนะครับ ที่ผมแล้วก็ทีมงานนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ